วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางกลับทันทีภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เสร็จสิ้นโดยไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดๆค่ะ โดยการประชุมวันนี้คาดว่าจะเป็นการหารือเพื่อเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตรคนใหม่แทนที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะรวมถึงพิจารณาให้ความเห็นชอบตำแหน่งระดับรองผบตรผู้ช่วยผบตรลงมาถึงผู้บังคับการวาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตามค่ะมีรายงานว่าในการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจครั้งนี้เมื่อถึงวาระการคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งผบตรได้มีกรรมการทวงติงถึงความเหมาะสมในการแต่งตั้งผบตรคนใหม่เนื่องจากขณะนี้มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วทำให้ที่ประชุมลงความเห็นให้เลื่อนการพิจารณาแต่งตั้งผบตรออกไปก่อนค่ะ